ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับตอนนี้เราก็อยู่กับท่านผู้รู้ชื่ออะไรครับ
ผมสุริยาเหลียวกลางครับ
เนี่ยครับเป็นตอนนี้เราอยู่กันไหน
อยู่
โคราชพูดโคราช
ครับ
อยู่กันไหนตอนนี้
อยู่ ที่ซุกนี่ครับ อยู่บ้านเองนี่เลยครับ
บ้าน บ้านสีสุขตำบล
ครับ ดอนชมพูอำเภอโนนสูงนี่นะครับ
บน โคราชเนาะ
ครับ
ตอนนี้เรามาดูอะไร
อยู่น้ำบึงที่ซุกนี่เลยครับ
แต่ก่อนแต่ไรมา ไม่เคยเห็น <laughs> ปิ่มปลอแบบนี้
ครับ
ตอนนี้มัน เดี๋ยวที่เกิดได้ใหญ่มีมันเคยเคยเต็มแบบนี้
ก็มีปีนี้นะครับที่ผมเกิดมากับมีปีนี้แหละ
โน่
ครับน้ำเต็มสระ
แต่โดนคุกก็อยู่กันนี่มันโอ้โหตั้งนานเลย เกือบยี่สิบปีอะ ก็ไม่เห็นเคยมีอยู่ปีหนึ่งเคยที่พายเรือแข่งมาทันทันไหมเนาะที่พายอีโป๋งแข่งเรือกันแล้วก็ต่อย
ปีนั้นมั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 นมีฝั่งอยู่ครับ มันไม่ครับมันยังไม่ใหญ่ครับ
มันมีฝั่งอยู่เลยไม่ใหญ่เนาะ มันมีแค่นี้เนาะ
ครับ
ทีนี้เราใครมา เอางบมาให้ทำไมนาย
ของไอ้ นี่ทบครับของทหารนะครับ
เอาทางเขางบให้ทหารเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ของอบตให้เนี่ย
ไม่ครับของทหารเขามาลอกให้ครับ
เขา มาลอกให้
คนลอกให้
อันนี้งบเขาเองเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่เกี่ยวกับบ้านช่องไอ้อบตอบตไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ที่นี่ก็
เรามาทำไอ้แหล่งน้ำให้
เออ
หมู่บ้านนะครับ
อ๋ออ๋อ แสดงว่าตอนแรกมันเป็นมันคุดเขนอออกอย่างอย่างมากเลยเนาะ
ครับ
อย่างใหญ่เลย เอ่อรอบๆนี้จักกิโลวิ่งรอบนี้ประมาณจักกิโล
มัน รอบรอบสามเนี่ยมัน สองโลหน่อยๆครับเกือบสามโล
สองโลหน่อยๆ ทุกวันนี้ชาวบ้านเขาใช้ทำอะไรไหมวิ่งรอบๆเคยวิ่งออกกำลังกายไหมหรือ
ก็เขาออกกำลังกายตลอดนะครับ
เนี่ย
แต่ว่าช่วงนี้มัน ช่วงนี้คือฝน
พอสวัสดีครับ
ฝนตกครับ
พอพอมาหาคุยกับผมหน่อย
เออ
พอออกข่าวหน่อยออกข่าวมาเล่าสู่กันฟัง อ่ะตอนนี้เรามีผู้ตอนนี้เราใช้ พื้นที่ตรง ตรงนี้เป็นประโยชน์อะไรบ้าง
ก็
พอครับมาออกข่าวกับผมนะครับมารีวิวแหล่งน้ำกันครับ
ถึงไหนแล้ว
มา
ถึงลง
อยากจะลง พอครับเออสบายดีเนาะ
แต่เดี๋ยวก่อน สังขารไม่อำนวยอะไรดอก
ครับ
สบายดี
ครับสบายดีครับสุขภาพแข็งแรงอาจารย์อาจารย์สมาลาล่ะเป็นไงเด้ง
เต่าเป็นไงเด้อ อยู่ในโอ้ยไม่ค่อยได้ออกบ้านหรอก คัน
ลูกลูกเต้าก็ทำงานได้ดีมีสุขกันหมดแล้ววะ
เดินแล้วไม่มีครอบครัวดอกดับแมวแล้ว ลุงสบายดีเนาะ
ครับอาจารย์
เอาก็นี่ก็มีป่าไอ้ก็ใหญ่มานี่
ใครครับ
ก็กินลูกยาน่ะ
อ๋อจะใครผมยังไม่รู้ใครมาเลย
เอามาใหม่ว่า
ยังประจำอยู่กันนั่นอยู่วะ
ครับพอมาใหม่แล้วครับ
เหลือจะปีเกษียณ
ผมเหลือสี่ครับ
เออได้เงินเดือนอีกตั้งหลายดอก เวลาออกบอกขอไหม
เขาไม่มีรายการลาออกครับเอาผมลาออกแล้วลาออกแล้ว
เออถ้าลาออกดี
ครับ
ถ้าอยู่ พวกเขาเงินเดือนจับหน่อย
ครับได้ข่าวอยู่ครับ
ตอนนั้นฉัน อยู่ฉันได้สองหมื่นเก่า
ครับ
ฉันลาออกฉันได้สี่หมื่นสอง
โอ้ครับดีครับดีได้ข่าวอยู่ว่าได้หลาย ครับผม <laughs> ครับ ทำอะไรกินครับวันนี้ออกกำลังกายเนี่ย
ยายไปกินสอดกระเป๋า
อ๋อแข็งแรงนะครับ ครับ <laughs> ขอบคุณครับอาจารย์ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับครับเรามาคุยกันครับ เรามาคุยกันต่อครับตอนนี้เราก็ ครับผม <laughs> แรงน้ำแล้วใช้อะไรกันหนึ่งนาย
ก็ อุปโภคอยู่แล้วแต่ใช่ปั๊บทำมาปลา
ไม่ใช่เรา อันดับแรกคือทำประปาในถังประปาอยู่ไหน
ครับ นี่ครับ
ถังประปาอยู่ ของชะชะชุมชน
ของ
เฉพาะสีสุกเอง
ก็สีสุกแสนสุกแล้วก็ปั๊มน้ำมันแล้วก็โรงงาน
สีสุก สีสุก แสนแสนสุกก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ
ครับ
แล้วก็ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
แล้วก็ถึงดอนม่วงไหมถึงดอนอะไร ถึงบ้านเออดอนลีถึงไหมไม่เกี่ยว
ดลี ดอนลีถ้ามันคือของอบตถ้าว่าทั้งนู้นเขาน้ำเมื่อ ต้องนี่ต้องส่งไปให้เขา ครับเขาโยงโยงหากันได้อะ
อ๋อ ครับ อืมทีนี้ก็เราไออะไรสนุนไม่ถึงเนาะไออะไรบ้าน
ปป
อะไรปบถึงไหม
ปปไม่มีไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเนาะ
ปปเขามีแหล่งน้ำดีอยู่ครับ
อ๋อโอเคโอ้นี่ก็ ดีใจมาเห็นแหล่งน้ำ
โอ้ยเห็นน้ำนี่ภูมิใจได้สองปีก็ไม่ไม่กลัวอดแล้วครับ
โอ้ เนาะเพราะว่าเนาะ แต่ตอนนี้มันเข้ามาไงนายทางไหนเขา
นี่ครับ
เอามามาดูรีวิว ดูข้างล่างลงมา นู่นครับ
ครับ เขาคุดคุดเขาครับมันน้ำท่อมันไหลไม่เขา
เขาแสดงว่าเขาขุดเออเขาเขาเบิกดิน
ครับ
ให้มันเสมอก็เออทางนู่นเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ให้ดึงเข้ามา
ครับมันมีเอ้เหมืองลงมาครับ
อืม
ทีแรกทำโครงการสูบเขา ที่นี่น้ำมันมาฝนมันมาพอดีเลยไม่ต้องสูบ
อืม
เลยงบตรงนั้นเลยตัดไปเลย
นี่ เออเขาท่าดี
แต่ดีอบตอะไรเขาจัดงบมาให้ว่า
อืม
บึงมันแห้งสูบน้ำใส่พอดีน้ำมันมาก่อนก็เลย
อืม
ไปสูบอยู่สองวันนึงมั้ง
โอ้ ไอ้อันนี้ สูงสุดแค่นี้หรือว่ามันแห้งลงไหมหรือ
ช่วงนี้น้ำบกอยู่ครับแต่เพราะว่าเขาระบายเขากลัวน้ำท่วมเขาทั้งทั้ง ทั้งล่างนะเขา
อืมแสดงว่าเขาจะต้องผันหน้ามานี่ไหม
ต้องพันน้ำมันนี่ครับ
ต้องสูบพาช่วยกันสูบใช่ไหมได้ไง
มัน ต้องดูว่าน้ำถ้าน้ำทั้งหมดบกเราก็ปิดได้
อืมอืม
ถ้าถ้าเราปิดปุ๊บมันจะเอ่อท่วมเขาครับ
อืมอืม ดีครับนี่ก็ได้ดีมีสุขครับมา อยู่กับคนรูปหล่อ
อืม
นี่สุยาหนุ่มคนเลยนะ
เดี๋ยวกลางครับ
เกี่ยวกลางกับลูกศิษย์ สุดหล่อนะครับอยู่ซีสุกปีสองพันห้าร้อย
โอ้
ยี่สิบ สี่สามสี่สิบกว่ากว่า เอ้
ครับตี
สี่สิบกูออกจากนี่สี่สิบเจ็ด
ครับ
สี่สิบสามสี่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 ห้าแถวเนี้ย
ที่เรานั่นแหละครับ
นะแต่ก็ ตอนนี้ก็มีครอบครัวได้สมัครอบตก็ไหม
โอ้ย ก็ดันอยู่ครับแต่ว่าไม่เอาครับ
โอเคครับ วันนี้ก็เหตุผลมาเนี่ยก็มาเยี่ยมชมน้ำไม่เคยเห็นน้ำมากอะไรขนาดนี้นะครับ ปีนี้เป็นปีปีทองนะครับของชาวบ้านศรีสุขของเองนะครับ ก็ขอบคุณฟ้าฝน ขอบคุณมรสุม ขอบคุณหลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนขับดันให้บ่อน้ำใหญ่ๆอยู่ได้หลายปีนะครับ วันนี้ก็ทีมงานขอบคุณสุริยา
นะครับ
ใหญ่นอก เอ้ยเดี๋ยวกลางครับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวกลางครับ ครับสวัสดีครับ